สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ Roykaewอยู่ที่แมคโครค่ะ แต่ครั้งนี้ Roykaewจะมาเซอร์ไพรส์เพโตนะคะ ว่า Roykaewมาสุพรรณเพโตก็ยังไม่รู้นะคะว่า Roykaewมา Roykaewก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์เพโตเห็นนภัสบอกว่าเพโตอ่ะอยู่ตรงซื้อไก่เพโตก็คือหลานของแม่อาแล้วก็เป็นน้องชาย Roykaewด้วยนะคะ เดี๋ยวไปตามหาเพโตกันดีกว่า
แอบดู เราต้องขนาดนี้เลยใช่ไหม แมคโครก็กว้างนะ เราจะหาเพโซเจอไหม
แต่ก่อน Roykaewชอบไว้ซ่อนแอบกับป๊าอยู่ตรงนี้นี่แหละ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
อยู่ซอยขนมหรือเปล่า
อยู่ไหนอะ
แล้วต้นอะไร
ทางนี้เปล่ามาดูทางนี้ดิเขาน่าจะเดินไล่มาจากฝั่งนู้นมาทางนี้
โอ้ยหนาว
ปรากฏว่าไปเจอป๊าป๊าก่อน ที่จะมาเจอเรา เราดูทุกซอยแล้วนะ
ไม่มีอ่ะอยู่ไหนกัน
อ้าวแล้วแก้ว งั้นเราย้อนกลับไป แล้วเราก็มองในซอยด้วยนะ ว่ามีหรือเปล่า ไปแก้ว
แม่ Roykaew ไม่รู้ว่า Roykaewจะเจอไหมอะไรแก้วกังวลนะและเราอาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้
อ้าว ดูให้ครบทุกซอยสิ นี่ ซอยนี้แน่เลย ซอยนี้แน่เลย
ไม่มี ไม่มี
ซอยไหนอะ
แม่เรายังไงเนี่ย ไม่มีสักรอย
ซอยนี้มีปะ
ไม่มีแม่หนูว่าน้องไปคิดตังค์แล้ว
ถ้าคิดตังค์แล้วเราก็ต้องเห็นสิ
ก็เขาอาจจะเดินไปเมื่อกี้เอง
มาแล้วเจ้ามาทางนี้
แม่น้องหายไปไหน
ฮะ
น้องหายไปไหน แม่หนูกังวล
นี่น้องอยู่ซอยนี้แล้วป่ะ ซอยน้ำ ซอยน้ำ อะไร
ไม่มี
แล้วก็วิ่งไปดูสิ
ไม่มี นี่ก็ไม่มี ตอนนี้ก็ไม่มี
อ้าว ไม่มี
แม่หนูว่า
นู้นอยู่ซอยทางนี้แหละ หมดแล้วก็มีแค่นี้ ทางนี้ อ่ะ ดูในซอยนี้
แม่ไม่น่าใช่แล้วนะแม่เรามาผิดแมคโครอ่ะ แม่เรามาผิดแมคโคร
ไม่ผิด ไม่ผิด สงสัยจ่ายตังค์อยู่หรือเปล่า
ซื้อชุดสงกรานต์อ่ะ
อ๋อเจอแล้วนู่นใส่ตังค์อยู่แม่ Roykaew Roykaew ต้องรอแม่
แต่เพชรโต้ไม่อยู่
นี่ไง
นู่นไง
เพโซ
สวัสดีเอามาเอามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ
ส้วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย น้าเพชรสวัสดี
เซอร์ไพรส์ไหม
ก็คือหนูคือว่าหนูฝันว่าหนูเจอเจ้ที่สวนดอกไม้อะ
เหรอดีใจไหม
แต่ครั้งนี้มาเจอที่แมคโครแล้วกันนะ
เซอร์ไพรส์ไหม
โหแม่หัวใจเต้นเร็ว
หัวใจเต้นแรงไหมดีใจไหมมาให้ป้าอ้อกอดก่อน กอดป้าอ้อก่อนดิ
อี
โอเค
เฮ้ยพี่แก พี่บอกว่า